สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ สามสิบ สิงหา พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะจ๊ะ มื้อนี้ก็ว่ากำลังสิไปเฮ็ดงาน แต่ว่าสิแวะมาไหว้หลวงพ่อซะก่อนเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้มื้อใกล้วันเข้ามาแล้วนะ ตอนนี้ก็ว่าแปดโมงกว่าแล้วนะ ก็สวยแล้วนะ แต่ว่าเอื้อยๆเจ้าหน้าที่เพิ่นยังทำความสะอาดบ่ทันแล้วอยู่จ้ะ ก็คือสิเข้าไปนั่งกราบบ่ได้เนาะจ้ะ พื้นมันเปียกก็สิยืนไหว้ขอพรอยู่ข้างนอก ว่าสิย่างมาซื้อดอกไม้ แต่ว่าปกติแล้วตรงนี้เพิ่นสิขายดอกไม้ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นมีแต่เทียนค่ะ เทียนประจำวันเกิดจ้ะ ไผเกิดวันใด ไผอยากสะเดาะเคราะห์ต่ออายุดวงชะตา อยากมีโชคมีลาภ ก็ซื้อวันเกิดของเจ้าของไปจุดเนาะจ้ะ ส่วนตรงนี้ปกติเพิ่นจะเป็นให้เช่าวัตถุมงคลเนาะจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้สงสัยเราสิตื่นเช้าเกินไป เพิ่นบ่ได้จัดอยู่ จ้ะ เราก็ย่างมาเบิ่งตรงนี้กัน ฟ้าเมตตา พอดีเลย มื้อนี้ก็ตั้งใจสิมาขอโชคขอลาภจ้ะ ก็พอดีเลยเพิ่นบอกว่าฟ้าเมตตาเพิ่นว่า แผงหวยก็มีขายอยู่ข้างข้าง เขียนติดป้ายว่าใบละแปดสิบบาทพะนะ เหมาะเลยค่ะบัดนี้ อีหลีแล้วมื้อนี้หวันก็เตรียมธูปมาจุดเสี่ยงทายนำจ้ะ เดี๋ยวมีกระบอกเซียมซีอยู่ เดี๋ยวเราสิเสี่ยงเซียมซีก่อนนะคะ หมายเลขแรกที่เสี่ยงได้ สองหก คือบ่ หมายเลขที่สอง ห้าค่ะพี่น้อง พอเราเอามารวมกันก็สิเป็น สองหกห้า หรือ สองเก้าห้าเนาะจ้ะ คันจับแยกเป็นเลขสองตัวก็สิได้ สองหก สองห้า หกห้า สองเก้า เก้าห้านะจ๊ะ จ้ะ บัดนี้เราก็สิเอาธูปที่เราเตรียมไว้มาลองจุดเสี่ยงทายเบิ่งเนาะจ้ะ ว่าสิออกตัวใด สาธุเด้อ ออกตัวใดก็ได้ แต่ว่าตัวที่ออกมานี่ขอให้ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามตัวตรงๆเด้อ สาธุ ก็สิโดนอยู่กว่าสิเห็นตัวเลข ก็สิไปกราบหลวงพ่อเทิงศาลาก่อนเนาะจ้ะ เอาศาลาเพิ่นก็บ่ทันเปิดให้เข้าเนาะค่ะ ข้างบนศาลานี่จะมีกายสังขารหลวงพ่ออยู่ข้างบนจ้ะ ไผสิทำบุญ ไผสิถวายสังฆทานก็สามารถขึ้นไปถวายได้เทิงศาลานะคะ แต่ตอนนี้บ่ทันได้เปิดเนาะค่ะ เราก็สิมาย่างเลาะเบิ่งตรงรอบๆฐานรูปปั้นของหลวงพ่อเกษมก่อนนะคะ หลวงพ่อเกษมเกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกา พศสองพัน สี่ร้อยห้าสิบห้าจ้ะ มรณภาพวันที่ สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าค่ะ อายุ แปดสิบสาม ปี อุปสมบท พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า รวม หกสิบสี่ พรรษาค่ะ ตัวเลขนี้จำไว้ให้แม่นนะคะ ส่วนมากมักสิออกช่วงใกล้งานหลวงพ่อค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาพอสมควรกลับมาเบิ่งเลขกันค่ะ ตัวแรกเป็นเลขแปดจ้ะจ้ะนี่คือข้อมูลเลขที่วันเว้าไปตะกี้นี่ว่า มักสิเข้าช่วงงานหลวงพ่อจ้ะ งวดแรกวันที่ สิบหก เดือนเก้าเข้าบน แปดสาม เข้าล่าง เจ็ดห้า งวดสองวันที่หนึ่งเดือนสิบเข้าบน เก้าสาม งวดสามวันที่ สิบหก เดือนสิบเข้าบนห้าหนึ่งเข้าล่าง สามแปด สี่วันที่ สิบหก เดือนสิบเอ็ดเข้าล่าง สี่หก งวดห้าวันที่ สามสิบ เดือนสิบสองเข้าบน สองแปด งวดหกวันที่ สิบเจ็ด เดือนหนึ่งปี สี่หก เข้าบน สามเก้าห้าเข้าล่าง หนึ่งห้า งวดนี้เข้าตรงวันมรณภาพแล้วก็พศเนาะค่ะวันที่ สิบห้าพศสองห้าสามเก้าจ้ะบัดนี้มาเบิ่งปี หกสี่ ค่ะ ปี หกสี่ นี่เข้าบ่หลายโตแต่ว่ามางวดแรกก็มาสามโตเลยค่ะ งวดแรกวันที่หนึ่งเดือนเก้าเข้าบนสี่เจ็ดห้าเรียงตามโตเลยจ้ะพศอุปสมบท งวดสองวันที่ สิบหก เดือนเก้าวันพิมพ์ผิดเป็นวันที่หนึ่งวันที่ สิบหก เดือนเก้าเข้าสามโตบน เก้าสามแปด งวดสามวันที่หนึ่งเดือนสิบเข้าบน แปดสาม งวดสี่วันที่ สิบหก เดือนสิบเข้าล่าง สามแปด งวดห้าวันที่หนึ่งเดือนสิบสองเข้าล่าง แปดสอง งวดหกวันที่ สิบหก เดือนสิบสองเข้าล่าง แปดสามจ้าเลขปีสี่หกนี่มาแรงคือ แปดสามสามแปดจ้ะ ปัจจุบันนี้ก็มาเบิ่งปีนี้จ้ะปีหกห้า ปีนี้รู้สึกว่าสิมาไวแฮงค่ะ มาตั้งแต่งวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาจ้ะวันที่ สิบหก เดือนแปด ปีหกห้า เอ้าพิมพ์ผิดอีกแหละ วันพิมพ์มาปีหกสี่ว่าซั่นเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะเฒ่าแล้วก็หลงหน้าหลงหลัง พิมพ์ผิดสองเทื่อแล้วเด้อจ้ะตอนนี้ จ้างวดว่างหันก็เข้าสองตัวบนจ้ะก็ยังเป็นสามแปดอยู่คือเก่าค่ะ งวดต่อไปมาลุ้นกันจ้ะเลขตัวที่สองก็ออกมาพอดีค่ะ เป็นเลขเก้านะคะ ตัวที่สอง เลขตัวแรกเป็นเลขแปดเลขที่สองเป็นเลขเก้ากับแปดเก้าเก้าแปดตรงกับเลขพระพันปีพอดีเนาะจ้ะพระพันปีอายุแปดสิบเก้า เก้าสิบ เดี๋ยวถ่ายอีกตัวหนึ่งให้มันเป็นสามตัวนะจ๊ะแต่ว่าเลขหลวงพ่องวดนี้วันซื้อไว้แล้วใบหนึ่งซื้อหกสี่แต่ว่าเลขตัวที่บ่ค่อยเคยออกเลยก็คือสี่ห้าห้าจ้ะบัดนี้เลขธูปตัวที่สามเฮาก็มาพอดีแปดเก้าสาม เก้าสามนี่ตรงกับเลขหลวงพ่อนะคะ เลขพศมรณภาพ แปดเก้าสามหรือเบิ่งอีกอย่างหนึ่งเป็นแปดหกสามเนาะจ้ะถ้าหากว่าแยกออกเป็นเลขสองตัวก็จะมีแปดเก้า แปดสาม เก้าสาม แปดหก หกสามจ้ะจ้าเป็นไงจ้ะพี่น้องถูกใจบ่คะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดถูกใจกดติดตามให้นำด้วยจ้าฮักอีหลาแพงอีหลาก็ให้กำลังใจอีหลาด้วยการกดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปนี้อีหลาขอลาไปก่อนจ้า ขอให้โชคดีทุกๆคนขอให้ถูกหวยรวยแชร์มันๆเด้อจ้า ไปทำงานก่อนค่ะ
Goal!
ไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคน ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ขอให้เฮงๆรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ